วาย จี ยุคใหม่ค่ะใช้ไรกว่าเดิมนะคะ เรียกได้ว่านะคะ มีการอัปเดตข่าวสารอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็มีภาพโปสเตอร์สวยๆนะคะ ออกมาให้เราได้ชื่นชมค่ะ หลังจากเมื่อช่วงเช้านะคะ มีการปล่อยโปสเตอร์ของเจนนี่ Blackpink ออกมาแล้วนะคะ ช่วงบ่ายค่ะ ก็ยังมีโปสเตอร์นะคะของโรเซ่ออกมาด้วยค่ะ โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วก็ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ เลยทำให้นึกอยากจะลุ้นค่ะว่าช่วงเย็นนะคะ หรือว่าช่วงค่ำเนี่ยจะมีโปสเตอร์ของลิซ่า Blackpink ออกมาด้วยหรือเปล่านะ เรียกได้ว่าค่ะ วาย จี ยุคของป้าโบนะคะ ก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะรูปภาพนะคะ ตอน How You Like That ค่ะ ก็มีแฟชั่นใหม่ๆ เก๋ๆออกมานะคะ แล้วก็มีโปสเตอร์ออกมาให้เราได้เห็นหลายแบบมากนะคะ แล้วก็คราวนี้ค่ะ เพลงใหม่ของ Blackpink นะคะ ที่มีการ featuring กันกับ Selena Gomez ค่ะ ก็มีการปล่อยโปสเตอร์ออกมาแล้วนะคะ สามรูปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะของจีซูนะคะ เจนนี่ แล้วก็โรเซ่ค่ะ ก็มาในลุคแบบใสๆซัมเมอร์นะคะ เห็นว่าธีมเพลงเนี่ยจะมาแนวซัมเมอร์นะ สดใสต้อนรับช่วงฤดูร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็โปสเตอร์ก็ออกมาประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หลายคนก็คิดว่ามันน่าจะออกมาแนวย้อนยุคด้วยหรือเปล่า ดนตรีอาจจะมีแนวย้อนยุคด้วยหรือเปล่านะ แต่ยังคงความสดชื่นค่ะ แต่ที่แน่ๆค่ะ วันนี้นะคะมาถึงสองโปสเตอร์ด้วยกันค่ะ ก็เลยอดคิดไม่ได้นะคะว่าคืนนี้หรือว่าเย็นนี้จะมีโปสเตอร์ของลิซ่า Blackpink ออกมาให้เราดูด้วยหรือเปล่านะอ่ะแอดก็เอาโปสเตอร์อัปเดตล่าสุดค่ะของโรเซ่เอามาให้ดูนะคะ แล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าเย็นนี้นะคะ หรือว่าคืนนี้เนี่ยจะมีโปสเตอร์ใหม่ๆนะหลุดออกมาอีกหรือเปล่า <laughs> ก็มาติดตามกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า